ครับผมมาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขามีการจัดงานแถลงข่าว คือแบบเป็นงานคล้ายๆเปิดตัวสโมสรในฤดูกาล
ครับ
สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ในงานเปิดตัวเนี่ยคือหลายคนจับตากันที่กัปตันทีมอย่างฮิโรกิ
ครับ
ซึ่งมีข่าวมีก่อนหน้านี้ว่าตอนแรกเขาเหมือนจะเปลี่ยนเบอร์แล้วอาจจะยกเบอร์สิบให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์
ใช่ ก็ล่าสุดที่งานแถลงข่าวเปิดตัวเนี่ยก็ในงานก็จะเป็นการเปิดตัวนักเตะใหม่เปิดตัวเสื้อใหม่นะครับ
ครับผม อ่า ใช่
แล้วก็ฮิโรกิก็ออกมาที่เวที
ครับผม
นะครับ ก็ปรากฏว่ายังใส่เสื้อเบอร์สิบ ซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ด้วยจากฟอร์มการเล่นของชนาธิปที่มีส่วนสำคัญนะครับ
ใช่
ทั้งแอสซิสต์แล้วก็ยิงประตูเนี่ย
ครับ
ฮิโรกิก็มีไอเดียใช่ไหม
อ่า ใช่
ว่ายินดีที่จะมอบเบอร์สิบให้ เพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยการเล่นตำแหน่งเขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วย
ครับ
แล้วก็บางครั้งก็จับไปเล่นเซนเตอร์ใช่ไหม
อ่า ใช่
กองหลังสามตัวเนี่ยเขาบอกว่าชนาธิปอาจจะเหมาะสม
ครับผม อ่ากับเบอร์สิบ
ในส่วนของเบอร์สิบนะครับแต่ว่าในงานแถลงข่าวล่าสุดเนี่ยก็ฮิโรกิยังสวมเสื้อเบอร์สิบอยู่กับเสื้อที่เป็นฤดูกาลใหม่ก็อาจจะเป็นแนวโน้มหรือเปล่าว่าการเปลี่ยนแปลงเบอร์อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ อ่า ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นการยืนยันนะ
ใช่แต่ทีนี้ดังนั้นก็ต้องรอลงทะเบียน
ครับ
ก็คือหลังรอให้แบบว่าชนาธิปจบจากศึกเอเชียนคัพก่อน
อ่า ครับ
แล้วก็เข้าไปในสโมสรก่อนไปอะไรแบบนี้ก็น่าจะได้แบบรู้กันเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะได้ใส่เบอร์สิบแปดตามเดิมหรือเบอร์สิบนะครับแล้วก็คอนซาโดเล่ซัปโปโรก็เดินทางมาที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ บทสรุป ครับ ใช่นะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องกับเชียงใหม่ก็ลำปาง
ครับผมก็มาเข้ามาเก็บตัวกันนะครับสำหรับคอนซัปโดเลซัปโปโรครับ
ครับผม